วันนี้หนูจะไปเก็บเห็ด เขาเมาจะไปเก็บเห็ด ตื่นมาจะไปเก็บเห็ด เขาเมาเขาเมาเขาเมา จุ๊บจุ๊บ หนูก็จะไปด้วย เอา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  เอา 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 ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน
แม่มามาเล่นน้ำกันดีกว่า